เรียนทุกคนนะครับ ในรายวิชา ช่างกระดาษนะครับ ที่เราเรียนกันในครั้งแรกนะครับครูก็ได้เช็คชื่อไปเรียบร้อย แล้วก็เล่าให้ฟังถึง การทำงานการปฏิบัติงานข้อจำกัดต่างๆนะครับ เกณฑ์การประเมินรวมทั้ง สิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจเนี่ยก็ได้บอกเกริ่นนำไปแล้ว คราวนี้เราจะเข้าสู่แบบบทเรียนแรกนะครับ การเรียนของเราเนี่ยปกติเรียนที่โรงเรียนมันก็จะสาธิตหรือ พบปะกับนักเรียนได้ แต่ถ้าเรียนในระบบออนไลน์เนี่ยครูก็พยายามจะทำคลิปหรือทำเอกสารประกอบ หรือจะถ่ายทอดเก็บไว้ในไลน์นักเรียนสามารถจะดูซ้ำได้นะครับ บทเรียนแรกที่เราจะเรียนกัน เราจะเรียนเรื่องบรรจุภัณฑ์ นะครับครูจะทำสามลักษณะคือบรรจุภัณฑ์ที่เป็นลักษณะของกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะจัตุรัสเนี่ยนักเรียนเข้าใจนะครับว่ากว้างกับยาวต้องเท่ากัน ใบงานที่สองก็จะเป็นแบบผืนผ้า ใบงานที่สามก็จะแบบ สามเหลี่ยม ฉะนั้นวันแรกครั้งเนี้ยครูจะทำในเรื่องของกล่องที่เป็นจัตุรัสก่อนนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันดับแรกเลยนักเรียนต้องร่าง นะนักเรียนต้องร่างกล่องขึ้นมาก่อนนะครับ การร่างนะ ก็ใช้กระดาษ เอ สี่ นักเรียนก็กะให้อยู่ในกระดาษ เอ สี่ โดยเราจะวาดวาดกึ่งกลางกระดาษก่อน มันจะได้ไม่ล้นกระดาษ พอเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนักเรียนก็ร่าง นะครับ อย่างที่ครูบอกไว้ว่า นะครับ ว่ากว้างกับยาวเนี่ย นะครับ อันนี้ครูวัดไปแล้วนะครับ กว้างกับยาวมันจะต้องเท่ากัน เวลานักเรียนร่าง นักเรียนร่างก็ร่างยาวๆมาเลยนะครับ แบ่งช่วง ร่างยาวๆเลย สมมติว่าด้านนี้นะครับ เส้นนี้นักเรียนเอาสามนิ้ว ตรงนี้นักเรียนก็ต้องเอาสามนิ้วเหมือนกันนะครับ วางมา จำไว้นะ กล่องจะมีด้วยกันสี่ด้าน กล่องจะมีด้วยกันสี่ด้าน ลักษณะที่ครูร่างลักษณะเนี้ยนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ จะเป็นด้านฝากล่องที่เราจะปิดลงมา ฝากล่องที่เราจะปิดลงมา ส่วนด้านนี้ จะเป็นด้านข้าง นะครับ ข้างกล่องที่เราจะพับเข้ามานะครับ อ พออันนี้เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นผลงาน ชิ้นสำเร็จที่เราได้ร่างไว้แล้ว อันนี้เป็นชิ้นผลงานสำเร็จนะครับ พอได้อันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนดูนะ อย่าให้สองข้างนี้เบี้ยว พอเบี้ยวแล้วกล่องที่เราจะทำออกมานะจะเบี้ยวนะครับ อันดับต่อไปเราก็จะตัด ตัดกล่องนี้ตามเส้นประที่เราว่างล่างไว้เลยนะครับ ออกมาเป็นอันๆนักเรียนก็ต้องมีคัตเตอร์ นะครับคัตเตอร์มีไม้บรรทัดนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะอุปกรณ์พวกนี้คมมันอาจจะ ทำอันตรายต่อเราได้ เราก็ตัดปกตินักเรียนครับอ่าเราก็ตัดปกติ ใช้บรรทัดตัดแต่ตอนนี้ ครูอาจจะใช้ ความชำนาญของครูตัดเลยนะครูจะตัดเลยนะครับ ก็จะตัดออกมาเป็นส่วนๆนักเรียนไม่ต้องเร็วเท่าครูนะครับ พวกเราก็ใช้ ไม้บรรทัดใช้อะไรอยู่บ้านเราตัดนะครับ ครูจะตัด ออกมาเป็นส่วนๆเลยนะครับ พอไม่ให้เสียเวลานะ ตัดตามลายเส้นของเราเลยนะครับตัดเส้นเลย เมื่อนักเรียนตัดออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ที่เหลือเราก็ไม่เอาแล้วนะ เราพลิกไปข้างหนึ่งเห็นไหม พอตัดเรียบร้อยมาแล้วนี่รอยพับเนี่ยนักเรียนครับเราต้องพับให้นักเรียนใช้คัตเตอร์ด้านที่ไม่คมด้านคมอย่างนี้ด้านไม่คมอย่างนี้นักเรียนก็เอาด้ามที่ไม่คมนะครับ กรีด จะใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะครับด้านไม่คมกรีด กรีด กรีด กรีดเส้นให้หมดเลยนะครับที่นักเรียนร่างไว้นะครับ เมื่อกรีดเรียบร้อยนักเรียนก็พับ เห็นไหมครับที่นักเรียนร่างไว้เป็นเป็นรอยดินสอ หรือที่มันไม่สะอาดเนี่ยเวลาเราพับมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะไปอยู่ข้างในแล้ว มันจะอยู่ด้านในแล้วนะครับเมื่อได้เรียบร้อยนักเรียนก็นำมาประกอบเป็นกล่อง มาประกอบ เป็นกล่องแล้วก็ เห็นไหมครับลักษณะนี้อันนี้ครูทำให้ดูแล้วก็ติดกาว ให้เรียบร้อย ติดกาวให้เรียบร้อยด้านในเราก็ซ่อนเข้าไป นะครับให้สวยงาม ติดกาวให้เรียบร้อยแล้วก็นำส่งครูเมื่อกางออกมาแล้วด้านนี้จะไปอยู่ด้านใน ฉะนั้นในครั้งเนี้ยให้นักเรียนทำกล่อง เป็น จัตุรัสอันนี้มาก่อนนะครับ หนึ่งกล่อง ส่งมาเดี๋ยวแบบกล่องสำเร็จครูจะถ่ายให้ดูว่าเราทำแล้วจะมีลักษณะเป็นอย่างไร วันนี้ก็ขอจบ นะครับการทำงานในเรื่องกล่องจัตุรัสสัปดาห์หน้าก็จะเป็นกล่องผืนผ้าและถัดไปก็จะเป็นกล่องสามเหลี่ยมนะครับนักเรียนก็ดูเพิ่มเติมได้นะครับขอบคุณครับ